สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับข่อยบ่าวครับมวลนี่คือเก่าละพี่น้องมื้อนี้อยู่สวนสนุกแฮปปี้ซันไซปาร์ค เป็นสวนสนุกแห่งใหม่ของตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะ นี่สไลเดอร์ตัวนี้พี่น้องบ่มีคนขึ้นเลยราคาแพงเกิน นี่ที่มีน้ำมีน้ำไหลออกไปตรงปูนสามร้อยห้าสิบรอบละสามร้อยห้าสิบไหลลงไปพุ่นบ่มีผู้ใดขึ้นเลยราคาโหดเกิน แพงเกินเอ้พี่น้องตอนนี้เขาอยู่ปทุมธานีสวนสนุกเปิดใหม่ปทุมธานีนะตอนนี้จะมาเข้าเมืองหิมะเทียมข้างในนี่กำลังต่อแถวกันอยู่ เข้าไปเบิ่งหิมะข้างใน ที่จริงก็บ่ได้ตั้งใจสิมาเที่ยวหรอกพี่น้องพอดีคนเฮ็ดงานนำกันเพิ่นไล่ตั๋วที่เขาแจกมาในได้ตั๋วมาตั๋วเข้าชมฟรีก็บ่ฟรีหรอกพี่น้องเข้ามาก็ได้เสียค่าชุดแล้วก็เพิ่นก็สิมีเกิบให้ใส่นี่เสียค่าชุดคนละแปดสิบบาทอีกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าคันบ่มีตั๋วก็แพงคือกันนะพี่น้องคนละสามร้อยกว่าบาท นี่ได้ตั๋วฟรีมาก็เลยพากันมา โอ้พี่น้องเอ้ยเข้ามาทางในก็จะเห็นก้อนน้ำแข็งบักใหญ่ได้วะรูปปั้นอย่างไดโนเสาร์อู้เย็นเจี๊ยบ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยเข้าไปพุ่นเข้าไปพุ่นเข้าไปข้างในพุ่นฮะเข้าไปเข้าไปว้าวเป็นน้ำแข็งตัวนี้มันเป็นก้อนน้ำแข็งเว้ยก้อนน้ำแข็งเฮ็ดวะพี่พี่น้องตอนนี้กำลังจะพากันต่อแถวสิขึ้นมาขึ้นสไลเดอร์นะเป็นสไลเดอร์น้ำแข็งขึ้นมาได้ก็ไหลรืดลงไปนี่โอ้ยหนาวหางนะพอเข้ามาทางในแล้วก็ของดินฟรีนะ ดินได้เบิดมือต่อแถวขึ้นสไลเดอร์นะพี่น้องนี่ต่อแถวกันขี่สไลเดอร์นี่ตอนนี้มาต่อแถวกันขึ้นสไลเดอร์ลงไปนะพี่น้องแล้วเข้าไป อ่าตอนนี้ขึ้นสไลเดอร์แล้วพี่น้อง จะไหลลงไปปูน ไปแล้ว โอ้ลื่นเว้ย
จับข้างๆนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
เอาขาลงไม่เอาขาลง
อย่างนี้นะ
แล้วก็มือซ้ายจับนี่ครับ โอเคแล้วพี่ไปแล้วนะ
ครับไปเลย เชี่ย ฮะ จ้าโหดีดา โอ้มาทางนี้จะมีหิมะตกพี่น้อง ลงมาทางนี้มีหิมะตกเลยว่ะ หิมะหิมะ ตอนนี้อยู่ในโลกหิมะกันแล้ว อืมว้าว เป็นน้ำแข็งนะ เป็นก้อนน้ำแข็ง เป็นแบบบ้านเนาะเอาท่าดีไว้ นี่จะเป็นหมา รูปปั้นหมา เออมีไฟตกแต่งอย่างดีเลย สวยงามดีแท้ มีอุโมงค์ให้เขาอีก มีอุโมงค์น้ำแข็งให้ลอดเข้าไปอีกพี่น้อง บอกเลยว่าตอนนี้มือแข็งไปแล้วถือโทรศัพท์ อืม โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะพี่น้องนี่จะมีหิมะตกลงมา เต็มเลยนี่ หิมะตกลงมาตลอดเลย นี่เป็นบ้านก็จะเป็นน้ำแข็งไปเลยนะนี่นี่จะเป็นน้ำแข็งไปเลยเขาเห็นแน่นอนขนาดได้ปะ นี่รูปวงรูปปั้น ทั้งหลายเป็นน้ำแข็งไปเลย บ้านนั่นก็เป็นน้ำแข็งเอาน้ำแข็งเห็ด อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งไปเลยเนี่ยแต่มันเป็นสี เฮ็ดได้จังไหนวะ แน่นอนขนาดเลยวะโอ้ ทางขึ้นสูงๆแล้วก็เป็นน้ำแข็งบ่ได้ เจ้าน้ำแข็งทั้งนั้นพี่น้อง สุดยอดเลย เป็นสไลเดอร์น้ำแข็งนะพี่น้องดินได้เวิดมือเลยเข้ามาแล้ว หมดจำกัดนี่ <laughs> หัวใจวะ อ๋อตั้งพี่ลงตั้งพี่ พี่ไหลมาซอดพี่อ่ะ <laughs> มีแนวห้องโคตรน้ำ
แต่ยากนี่ แต่ยากแต่นี่เป็นแต่ยาก
ไปอีกวะ
มีรถไม่ขึ้นได้นั่งถ่ายให้
<laughs> โอเคพี่น้องหนาวแห้ง คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ถ่ายไปแล้ว โอเคพี่น้อง ฝากติดตามตอนต่อไปเราจะไปเที่ยวซะอีก